ถามว่าเจอร์เก้นคล็อปจะจัดทีมอย่างไรโอ้โหก็ ผมผมถึงบอกไงว่าไม่ใช่แค่ซื้อมาแก้ปัญหาในระยะสั้น นะการซื้อโคดี้คักโปเนี่ยสามารถหวังผลในระยะยาวได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่แก้ปัญหาอย่างเดียว เอามาใช้งานในระยะยาวได้อีกถามว่ายังไง นะอ่ะสมมตินะครับลุยดิอาซหรือดิโก้โชต้าหายเจ็บกลับมานะประจำตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกซ้ายในระบบ สี่ สาม สาม คักโปครับสามารถขยับไปเล่นเป็นกองหน้าได้นะกองหน้ากองหน้าตัวเป้าก็ได้โอเคอาจจะไม่ใช่หมายเลขเก้าขนาดแท้นะแต่ก็เป็นคนที่ทำประตูได้ดีแล้วก็สามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอก หรือที่ เรียกภาษาอังกฤษว่า false nine ได้อีกนะก็พูดง่ายว่าเล่นเหมือนกับโรเบโตฟิมิโนตอนจำได้ไหมฮะตอนสามประสานฟิมิโนซาร่ามาเน่ฟิมิโนเขาก็ไม่ใช่หน้าเป้าที่อยู่ในพื้นที่คอยเข้าชาร์จคอยเข้าฮอสนะครับอย่างเดียวไม่ใช่แบบนั้นเขาก็จะ ถอยลงมาเชื่อมเกมในแดนกลางฉีกออกไปทางด้านข้างไปเปิดป้อนไปสร้างสรรค์เกมได้ก็เหมือนกันโคดี้คักโปสมมติว่าถ้าลุยดิอาซหรือดิโก้โชต้าลงคักโปก็สามารถขยับเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าแบบ false nine ได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถ ปรับระบบการเล่นนะฮะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง สมมติสมมติจะเอาดาวินนูนเยสเล่นหน้าเป้าทางขวาก็เป็นซาร่าทางซ้ายก็เป็นลุยดิอาซหรือดิโก้โชต้าหน้าต่ำนะฮะตำแหน่งหมายเลขสิบก็ให้โคดี้คักโปแล้วก็จะมีมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยเหลือสองคนก็ไปเลือกเอาอาจจะมีฟาบินโยกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะเป็นฟาบินโยกับเตียโกอาคันดาร่าหรือจะเป็นเตียโกอาคันดาร่ากับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอันนี้ก็ว่ากันไปก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับว่าจะจัดแบบไหนเห็นไหมฮะจะ สี่ สอง สาม หนึ่ง เล่นเป็นหมายเลขสิบก็ได้จะ สี่ สาม สาม เล่นเป็น กองหน้าตัวปลอมหรือ false nine ก็ได้จะเล่นเป็นปีกซ้ายในขณะที่ลุยดิอาซกับดิโก้โชต้ายังไม่หายเจ็บหรือณตอนนั้นนะครับอาจจะเล่นเป็นปีกซ้ายนี่แหละแต่ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นใครฟอร์มดีนะครับใครสดกว่าใครร้อนแรงกว่าผลงานใครดีกว่าก็ยึดตัวจริงไปก็แค่นั้นเองแต่ยังมีอีกสูตรฮะ นะใน ในในกรณีที่ลุยดิอาซพร้อมลงเล่นเดียโก้โชต้าพร้อมลงเล่นโรเบโตฟิมิโนพร้อมลงเล่นดาวินนูนเยสโมซาร่าพร้อมลงเล่นจะจัดทีมอย่างไรให้มีโคดี้คักโป ง่ายๆครับนะง่ายๆก็ เล่นหน้าแม่งหกตัวเลยไอ้สัตว์นะเอาฟิมิโนไปยืนหน้าคู่กับดาวินนูนเยสนะครับขวาสุดก็ให้ซาร่า ขัดเข้ามาเขาเรียก ในขวาก็เป็นดิโอโกโชต้าซ้ายสุดนะฮะซ้ายสุดติดขอบเลยก็ให้ลุยดิอาซถัดเข้ามาเป็นในซ้ายก็ให้โคดี้คักโปโอ้โหแม่งมีผู้เล่นแนวรุกแผนกเกมรุกหกตัวเลยลิเวอร์พูลน่ากลัวสุดๆเอาลงแม่งให้หมดแบบนี้ก็ <laughs> สนุกดีเหมือนกันเนี่ยอยากอยากอยากล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ช่วง สองสามวันมานี้นะครับ พวกพี่พรี กระดรีกระดรากันอยู่ไรโอ้โหออกอาละวาดกันนะ ในโลกโซเชียลเนี่ยผมแทบไม่อยากจะหลงเข้าไปเลยทีเดียว น่ากลัวมากนะน่ากลัวมาก โอ้โหก็ เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะเขากำลังดีใจสะใจนะครับจริงๆเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่แค่สะใจดีใจที่ได้ ดาวเตะคนใหม่อย่างโคดี้คักโปนะแต่ที่ดีใจและสะใจ เสียเต็มประดาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการปาดหน้านะปาดหน้าเค้ก มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหนี่วันสองวันที่ผมเห็นรูปที่ โคดี้กักโปถูกตัดต่อถูก Photoshop ใส่เครื่องแบบปีศาจแดงนะฮะหลายต่อหลายรูปเท่านั้นไม่พอฮะ รูปในอดีตผุดขึ้นมาเต็มโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็น ฟาบินโยอ่าใส่เสื้อแมนยูเตียโกอาคันทาร่าใส่เสื้อแมนยูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> นะดาวินนูนเยสโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักนะพอมีโอกาสแล้วเนี่ย ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปนะครับโอ้โหในช่วงนี้ เเห็นแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบพูดไม่ถูกอะรู้สึกแบบหงุดหงิดอะหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือ <laughs> นะอะ โคดี้คักโปนะครับ ที่ลิเวอร์พูลซื้อมานะครับเป็นดีลดำดิน เซอร์ไพรส์แห่งปีเลยนะครับแล้วก็เป็นของขวัญวันคริสต์มาสแก่เด็กหงส์ทุกหมู่เหล่าเนี่ยก็แน่นอนนะฮะเป็นการซื้อ ที่ ซื้อมาเนี่ยเพื่อ หวังผลแก้ปัญหาก่อนเพราะว่าตำแหน่ง กองหน้าทางด้านซ้ายของลิเวอร์พูลณปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้เล่นตัวหลักอย่างลุยดีอาร์ส อย่างดิโอโกโชต้าถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเราก็จะเห็นได้ว่านะครับใน เกมที่ผ่านมานับตั้งแต่ดีอาร์สไม่อยู่นับตั้งแต่ไม่มีดิโอโกโชต้าเนี่ยเจนคล็อปเขาก็จะพยายามปรับระบบนะไปเล่นหน้าคู่บ้างนะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง แบบ diamond นะใช้หน้าคู่บ้างหรือถ้าจะใช้หน้าสามตัวทางซ้ายนะเดี๋ยวก็จะเป็น เคอร์ติสโจนบ้าง เดี๋ยวก็จะเป็น ฟาบิโอ คาวันโยเด็กใหม่บ้างนะครับบางทีก็เอาอย่างนัดล่าสุดเนี่ยก็เอาอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลนไปเล่นซึ่ง ผลที่ตามมามันก็คือไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เขาก็หวังผลอันดับแรกเนี่ยก็คือซื้อตำแหน่งเดียวกันมาเลยก็คือกองหน้ากึ่งปีกซ้าย โคดี้กักโปเนี่ยก็เป็นตำแหน่งประจำเป็นตำแหน่งถนัด เป็นตำแหน่งนะเป็นบทบาทที่เล่นเป็นหลัก ให้กับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับเล่นเล่นตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเนี่ยลิเวอร์พูลหวังผลซื้อมาเพื่อแก้ปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกซ้ายแต่เท่านั้นไม่พอนะครับ มีคนถามว่าอ้าวพี่แล้วถ้าลุยดีอาร์สนะครับหายบาดเจ็บ ถ้าดิโอโก้โชต้าหายบาดเจ็บกลับมาเท่ากับว่าโอ้โหตอนนี้ลิเวอร์พูลนะฮะตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะมีกองหน้ากึ่งปีกซ้ายอย่างลุยดีอาร์สอย่างดิโอโก้โชต้าและก็โคดี้คักโปเนี่ยสามตัวในขณะที่ทางขวาก็เป็น โมเมดซาร่าอยู่แล้วหน้าเป้านะฮะหน้าเป้าก็มีดาวินนูนเยสนะครับแถมยังมีโรเบโตฟิมิโนเนี่ยเป็นกองหน้า false nine อีกหนึ่งคนถ้าทุกคนหายเจ็บกลับมาแล้วเจอเก้นคล็อปจะจัดทีมอย่างไรนะครับ